เผยสเปค Samsung Galaxy A สองสี่ ห้า จี ให้กล้องหลัง สาม ตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลว่าทาง Samsung เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ จากตระกูล Galaxy A Series รุ่นประจำปี สองพันยี่สิบสาม อย่างน้อย สาม รุ่นในเดือนนี้ครับ ที่มีทั้ง Samsung Galaxy A สามสี่ Galaxy A ห้าสี่ และ Galaxy A สองสี่ ครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยข้อมูลสเปคบางส่วนของ Samsung Galaxy A สองสี่ ห้า จี ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ คือจะให้กล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง สอง ล้านพิกเซล ที่ยังไม่ได้ระบุข้อมูลเลนส์นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ คาดว่า Samsung Galaxy A สองสี่ ห้า จี จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ